มามาค่ะ เรามารู้จักสบู่ดีๆ อีกหนึ่งยี่ห้อนะคะ ก็คือสบู่ผสมเห็ดหลินจือ หรือสบู่กาโนชิของบริษัท DXN ค่ะ แพ็กเกจสวยเนาะ เห็นไหมเห็นไหม เป็นสบู่ที่สูตรพิเศษเนาะ สูตรอ่อนโยน มีกลิ่นหอมละมุนละมุนธรรมชาติอ่อนๆนะคะ ไม่มีสารเคมีเจือปนหรือผสมน้ำหอมแต่อย่างใดนะคะ ว้าว เป็นไงคะ แพ็กเกจสวยไหม แพ็กเกจสวยงามแล้วก็แกะง่ายด้วยค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากเลยนะคะ เป็นสบู่ที่ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ ใครที่มีปัญหาผิว ผิวอ่าเป็นสิวอักเสบ สิวฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็มีปัญหาผิวตรงที่ว่าอ่ามีกลิ่นตัวนะคะมีผดผื่นตามลำตัวมีติ่งเนื้อเล็กๆ หรือใครที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงิน ก็สามารถใช้ได้เพราะว่าเราผสมเห็ดหลินจือ ซึ่งเห็ดหลินจือจะไปช่วยตรงนี้ได้นะคะหนึ่งก้อนเนี่ยถ้าใช้คนเดียวเนาะก็ประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนนะคะ แล้วแต่ว่าคุณจะใช้บ่อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าแนนใช้กับลูกด้วย สามสี่ คนเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนเลยเต็มที่เนี่ยหนึ่งเดือนเนี้ยเลยใช้แบบอย่างคุ้มอะค่ะ เห็นไหมคะ ก้อนเล็กๆก็ยังฟองเยอะอยู่เลยเนี่ย แนนมาพิสูจน์ให้ดูว่าคุ้มแค่ไหน ก้อนแค่นี้แต่ว่ายังมีฟองเยอะ แล้วก็เนื้อสบู่ยังแข็งอยู่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นสบู่ที่ตอบโจทย์ได้นะคะ คือเราไม่ต้องไปซื้อหลายก้อนอะแล้วบางทีนะก็แป๊บเดียวก็ละลายยุ่ยเปื่อยหมดแล้ว อันนี้ใช้ได้นานอย่างคุ้มค่าเลยค่ะ เป็นเดือนๆเลยเนาะ ราคา สองร้อยห้า บาท รับรองความพึงพอใจนะคะ ใช้ต่อเนื่องยาวๆได้เลย ไม่ต้องกลัวว่ามีสารเคมีเจือปนใดๆ เพราะของ DXN ทุกอย่างคือออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ